โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เรามารู้จักกับธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ชื่อว่า Eterneva เป็นธุรกิจที่ เปลี่ยนจากคนที่ลาจากให้กลายเป็นสิ่งของ ซึ่งจะอยู่กับเราชั่วนิรันดรค่ะ มีกรณีศึกษานะคะ เป็นธุรกิจที่เปลี่ยนเถ้ากระดูกของคนที่เรารัก ให้เป็นเพชรค่ะ แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วนะคะ หากพูดถึงรักนิรันดร คงกับความได้ว่า ความรักที่ไม่เสื่อมคลายไปตามกาลเวลานะคะ เปรียบเช่นดุจกับเพชร เรียกได้ง่ายว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความงดงามและความแข็งแกร่งอยู่ได้นานแสนนาน ในความเป็นจริงทุกวันนี้นะคะ คงไม่มีใครสามารถมีชีวิตชั่วนิรันดรค่ะ หรืออยู่ในโลกนี้ไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะสักวันหนึ่งมนุษย์ทุกคนก็ล้วนต้องจากโลกใบนี้ไปค่ะ แต่วันนี้บทความนี้เขาพาไปรู้จักกับธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Eterneva ไอเดียธุรกิจก็คือจะเปลี่ยนความรักให้กลายเป็นสิ่งของที่อยู่กับเรา ไปชั่วนิรันดรค่ะ และธุรกิจนี้เป็นอย่างไรล่ะ เราไปดูกันนะคะว่า Eterneva เป็นบริษัทที่ถูกก่อตั้งขึ้นโดยคุณอเดลล่า อาร์เคอร์ ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ในเมืองออสติน รัฐเท็กซัสค่ะ เธอคนนี้เสียเพื่อนคนสำคัญไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อปี 2015 นะคะ ซึ่งได้รับเถ้ากระดูกของเพื่อนคนนี้มาเป็นของไว้ดูต่างหน้านะคะ โดยก่อนที่เพื่อนของเธอจะจากไป ก็ได้บอกกับคุณอเดลเล่ไว้ว่า ช่วยนำเอาเถ้ากระดูกของเธอไปใช้อย่างสร้างสรรค์ ทำให้คุณอเดลเล่เริ่มหาข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อนำเถ้ากระดูกของเพื่อนเธอไปสร้างประโยชน์ให้ดีที่สุดค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เธอได้พบกับนักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของเพชร และจุดนี้เองค่ะ เธอได้ไอเดียว่าจะเปลี่ยนเถ้ากระดูกของเพื่อนเธอให้กลายเป็นเพชร แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะในเวลานั้นประเทศสหรัฐอเมริกายังไม่มีเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญในด้านนี้เลยค่ะ คุณอาเดลเล่จึงต้องออกเดินทางไปทั่วยุโรปเลยนะคะ เพื่อตามหานักวิทยาศาสตร์ มาวิจัยและพัฒนา เพื่อเปลี่ยนเถ้ากระดูกของเพื่อนเธอให้กลายเป็นเพชรให้ได้ จนในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จนะคะ แล้วขั้นตอนการเปลี่ยนเถ้ากระดูกให้กลายเป็นเพชรต้องทำอย่างไรบ้าง มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ขั้นตอนแรก หลังจากรับเถ้ากระดูกหรือเศษเส้นผมมาแล้วนะคะ จะเริ่มด้วยการสกัดเฉพาะคาร์บอนออกมาก่อนค่ะ จากนั้นก็นำไปผสมกับเมล็ดเพชรตามสีที่ต้องการ ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทั้งการบีบอัดและให้ความร้อนค่ะ จนเกิดเป็นแร่เพชรในที่สุดนะคะ หลังจากได้แร่เพชรมาแล้ว ก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตามมาด้วยขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเจียระไนเพื่อออกมาในรูปทรงที่เลือกไว้นะคะ โดยขั้นตอนที่เล่ามาทั้งหมดนี้จะต้องปฏิบัติด้วยความประณีต หลังจากเธอทำการทดลองจากเถ้ากระดูกของเพื่อนเธอนะคะ จนมั่นใจระดับหนึ่งแล้วว่า เธอได้ก่อตั้งธุรกิจไอเดียนี้ขึ้นมานะคะ ให้กลายเป็นธุรกิจผลิตเพชรจากเถ้ากระดูกค่ะ ซึ่งจะให้ลูกค้าเลือกสีและรูปทรงที่ต้องการได้ด้วยนะคะ จากนั้นจึงรับออเดอร์ไปผลิตเป็นของขวัญอำลาชิ้นสุดท้ายค่ะ ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า หากระยะเวลาทั้งสิ้นนะคะ ในการแปลงสภาพและส่งถึงมือลูกค้าก็อยู่ที่ประมาณ 8 เดือนเลยนะคะ และมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำตั้งแต่ 110,000 บาทขึ้นไปค่ะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดและสิ่งที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะ ในปีที่ผ่านมามีรายงานนะคะว่า Eterneva ได้ขายเพชรไปแล้วทั้งสิ้น 1,500 ชิ้น ซึ่งเป็นสัดส่วนจากเถ้าสัตว์เลี้ยงประมาณ 4 ใน 10 ของทั้งหมดนะคะ หากลองคิดจากมูลค่าขั้นต่ำแล้ว บริษัททำรายได้ไปแล้วถึง 165 ล้านบาทนะคะ นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท และในปีเดียวกันนี้นะคะ Eterneva ได้รับระดมเงินทุน รอบซีรีส์ A จากกองทุนหลายแห่งนะคะ รวมถึงนักลงทุนชื่อดังอย่างคุณมาร์คคิวแบน โดยมูลค่าเงินลงทุนที่รับนั้นอยู่ราวๆ 370 ล้านบาทเลยนะคะ มาฟังเรื่องราวตรงนี้แล้วอาจจะพอสรุปได้นะคะว่า ในหลายเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา มันอาจจะมีไอเดียธุรกิจอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เสมอนะคะ อย่างในกรณีของ Eterneva ก็เช่นกันค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นจากการสูญเสียเพื่อนของคุณอเดลเล่ ซึ่งเพื่อนของเธอได้ฝากฝังเอาไว้ว่า ให้นำเถ้ากระดูกของเธอไปทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ จนคุณอเดลเล่ทำมันได้สำเร็จเลยนะคะ จนสามารถก่อตั้งธุรกิจ เปลี่ยนคน เปลี่ยนเพื่อนรักสีขาวของเรา ที่จากไปแล้วให้กลายเป็นเพชร เพื่อเราเก็บไว้ เพื่อระลึกถึงได้ตลอดไปค่ะ ฟังเรื่องราวแล้วเป็นธุรกิจที่ซ่อนอยู่จริงๆนะคะ จากไอเดียเล็กๆของการสูญเสียเพื่อนทำให้เกิดธุรกิจอีกแนวหนึ่งในรูปแบบที่แปลกใหม่เลยนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast